ส้มแมวนะส้มแมวส้มมือส้มตีนโอ้ยโอ้ยเร็ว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 
ทีมไหนหมดยกมือขึ้น
ส้มแมวใกล้แล้ว
ทีมไหนหมดยกมือขึ้น
ส้มแมวใกล้แล้วหมู่หกส้มแมวใกล้แล้วส้มแมวใกล้แล้ว
หมู่ห้าหมู่ห้าไป
ส้มแมวเลยส้มแมวเหลือสิบหน่วยส้มแมวเหลือสิบหน่วยหมู่ห้าหมู่ห้าก็เหลือสิบหน่วยครับหมู่ห้าหมู่ห้า หมู่สามครับหมู่สามจะหมดแล้วหมู่สามจะหมดแล้วหมู่สามหมู่สามลูกสามผู้สาวผู้ใหญ่บ้านหมู่สามลูกสาวผู้ใหญ่บ้านหมู่สามหมู่สามหมู่สามโอ้คนสวยกินมะเงาะคนสวยกินมะเงาะหมู่สามชนะแล้วบ้านคนผู้งามชนะ คนผู้งามกินมะเงาะเก่งเด้อมาเฮ้ย
เหลือที่สองเหลือที่สองเร็วที่สองที่สองเร็ว
ที่สอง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 ระหว่างหมู่ห้ากับหมู่หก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 
โอ้โห
ส้มแมวส้มแมวหมู่หกส้มแมวได้ที่สองที่สามที่สามหมู่ห้า
หมู่ หมู่สาม
หมู่ห้าที่สามครับผม
หมู่หกได้ที่สองหมู่ห้าได้ที่สาม
โอ้ ย เช็คความเรียบร้อยครับ เช็คความเรียบร้อย
อ่าคณะกรรมการตรวจความเรียบร้อย
ที่เหลือก็กินไปครับ ที่เหลือก็กินไป เหลือก็กินไป ลูกชายผู้ใหญ่ต้อหมู่สี่เป็นไงครับผมไอ้โอ
ลูก้ชาย
ยบอย
ลูกชายผู้ใหญ่ตอนงานเต้นงานเต้นใช่
โอ้ยลูกกับพ่อบายลูกชายผู้ใหญ่ต้อลูกกับพ่อบาย
ผู้ใหญ่แล้วบอกลูกเจ้าเด้อ
โอ้ยจุก โอ้ยจุกบักงอแล้วกูลูกจุกบักงอแล้ว โอ้ยตายเป็นลมจะเนาะ
ตายแล้ว เออรถพยาบาลโดยด่วนลูกผู้ใหญ่โตจูมา
โอ้ย โอ้ยเสียเนื้อเป็นสลายเสียเนื้อนะ โอ้ยสะ
บอกผิดว่า
สะอ่อนแต่คนช่วยนี่นะคนช่วยสนะเลิศพี่น้อง โอ้ยบ่หนึ่งบ่ฟันคนผู้งามสิกินมะงอเก่งป่านนี้
โมนึงก็เป็นการชิมเชากินกันไม่เข้าแล้วแล้วก็
<laughs> อย่าไปเลงเราอย่าไปเลงเรา
กินกันไม่เข้าแล้วแล้วก็หมู่ห้าบ้านน้ำคิวครับผม
น้ำคิวได้รับรางวัลที่สามนะครับผม
เชิญนักกีฬาจากน้ำคิวหมู่ห้าออกมารับรางวัลครับทีมที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งหรือที่สองได้แก่นักกีฬากินเงาะจากหมู่หกบ้านเซี่ยวใต้ เชิญครับ
เสี่ยวใต้นะครับผม
ครับ
จากผู้เข้าแข่งขัน มาในชุดส่งขาสั้นสีดำเสื้อสีเหลือง
ครับ
สายาส้มแมวแถวเสี่ยวใต้ครับผม
อืมนะครับ
โอ้
ลูกสาวผู้ใหญ่นะครับนอกจาก
ลูกสาวผู้ใหญ่นะครับ ไม่ใช่ลูกสาวประชาชนนะครับผม
ครับนอกจากเธอจะมีความสวยน่ารักและเธอยังมีความสามารถในการเงี้ยนในเงาะได้อย่างดี้
โอ ยน้องเงี้ยเอาเงี้ยเอาไว้เป็นตะนายชนะเลิศเนี่ยชนะเลิศครับผมโอ้ยกินเก่งจังครับผมสุดยอด
นะครับ เรียนเชิญท่านกำนันตรงลำดับต่อไป นักกีฬาส้มตำลีลาครับรายงานตัวครับหลังจากรายงานตัวเสร็จแล้วเราจะทำการจับฉลากเรียงลำดับหนึ่งสองสามสี่
งามบ่พี่น้องผู้สาวเมืองเลยงามบ่ นอกจากสวยแล้วกินเงาะเก่งด้วยครับผมนี่คือโสมหน้าผู้ชนะเลิศ
เราจะไม่เรียงตามหมู่นะครับ ปีนี้
ลูกสาวผู้ใหญ่บ้านหมู่สามพลประแดง
นักกีฬาส้มตำลีลาจะต้องทำการจับฉลากก่อนว่าที่.
ครับผม